ครับทดสอบระบบเสียงนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทดสอบระบบเสียงนะครับมื้อนี้เขาทำการแสดงอยู่ที่งานกาชาดนะครับผม งานกาชาดนะครับ โอ้ย อยู่บางปะอินนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับผม ทดสอบระบบเสียงนะครับผม จะได้ได้ check sound นะครับ
โอเคครับจับบัตร อ่าเบสนะครับ อ่าเอาบล็อกบล็อกบล็อกมันคือ มันคือค่อยเนี่ยมันเครื่องพอดีเลยบ่ โอเค เอา อ่า เดี๋ยวบอกเอาป้าโอเค กีตาร์ครับ โอเบีย โอเคครับเบีย กีตาร์หนึ่งครับ โอเคครับกีตาร์สองครับ โอเคครับกีตาร์สอง โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คีย์บอร์ดครับอาจารย์ อ่าคีย์บอร์ดสามมาแล้วครับ คีย์บอร์ด โอเคครับ คีย์บอร์ดหนึ่งครับ
เวทีมันเนี่ย กลางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สองอันครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่ท็อปกับพี่ปอมแปมนะครับรอ check sound นะครับผม
โอเคครับ ครับโดนครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับชั้นหนึ่งสองครับ โอเคครับ ข้างบนครับ โอ้ของแท้เลย โอเคครับขาเช็คได้เลยครับ
พิธีไมค์ปอมแปมโอเคยัง
โอเคแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว
ครับ
<laughs> เช็คเดียวรู้เรื่องครับผม
สักว่า อ่าขออนุญาต ทดสอบระบบเสียงนะครับบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอ่ะพี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเร่งเร็วไวเดินในกันเข้ามานะจ๊ะความสุขความบันเทิงบนเวทีของเราอีกไม่นานเกินรอนะครับ สาวเช็คไปเรื่อยๆ
ครับก็กำลัง check sound นะครับเพลงบางทีว่าสามารถที่ถ่ายได้เนื่องจากติดลิขสิทธิ์นะครับ กำลังเอาไมค์มาเช็คครับตอนนี้ทีมงานเขา อีกสักพักก็จะได้เริ่มทำการแสดงนะครับ ตอนนี้กำลังไปโฟไฟหมดแล้วครับ จันโด กับจานเจมนะครับโฟไฟสองคนคนหนึ่งยืน คนหนึ่งเหยียบไฟ หน้างานเนาะจะเป็นประมาณนี้ ไฟส่งตัวนี้ก็จี ซองเพชรนะครับแล้วก็ ซองคนน้ำ <laughs>
ที่พูด นาน คิดถึงผู้สาว เปิดไมค์ให้เด็กฟอนนะพี่บี
เปิดไหม ตอนนี้เช็คมอนิเตอร์นะครับ เช็คไหมเช็คอย่างเนาะมาท่านได้เปิด พี เอ นะครับ สถานที่มื้อนี้ก็กว้างขวางครับผม กว้างขวางแล้วก็เป็นเดินดีน้ำ นะครับ ว่า ก็ประมาณนี้ครับเช็คสาว สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะลำเพลิน show Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องมาเพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ